สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ เรื่องคำถาม สี่ ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการจะถามประชาชนทั้งประเทศนะครับ ดูจะเป็นเรื่องที่จริงจังไม่น้อยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นนโยบายสำคัญที่มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยนั้นสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังทีเดียวนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องของปากท้องของประชาชนเรื่องของราคายางที่ตกต่ำหรือแม้แต่เรื่องปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมา ปัญหาการทำมาหากินของประชาชนนั้นดูกลับจะไม่ค่อยจะเป็นนโยบายสำคัญที่จะเป็นการกำชับให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนสักเท่าไหร่นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นที่เป็นข้อสังเกตอยู่ด้วยเหมือนกัน จึงเกิดคำถามขึ้นมาเหมือนกันนะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลคสชนั้นมีความคาดหวังอะไรกับคำตอบจากประชาชนจากคำถามทั้งสี่ข้อนั้นนะครับแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยืนยันนะว่าคำตอบดังกล่าวนั้นจะไม่ส่งผลต่อโรดแมปการเลือกตั้งแต่อย่างใด แต่อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงหรือว่าความต้องการที่แท้จริงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลคสช.ที่จะได้คำตอบจากประชาชนทั้งๆที่ประชาชนเองก็พอจะคาดเดาได้นะฮะหรือว่าสังคมเองก็พอจะคาดเดาได้ว่าคำตอบที่พลเอกประยุทธ์ต้องการจะฟังนั้นคืออะไรนะครับวันนี้มาลองฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากแกนนำคนหนึ่งของขบวนการประชาธิปไตยใหม่นะครับคุณรังสิมันต์ โรม สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติพูดคุยในรายการอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าทางกลุ่ม ประชาธิปไตยใหม่ดูจะเงียบๆไปเกิดอะไรขึ้นครับ
จริงๆตอนนี้นะครับก็การการเคลื่อนไหวยังมีนะฮะแต่ว่าอย่างที่
อืม
อาจส่วนหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันมีการเงียบไปนะครับ
อืม
ต้องยอมรับว่าวันนี้สังคมวาระของสังคมเนี่ยมันมันยังสเปะสปะนะครับมันยังไม่มีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันเป็นวาระที่ที่ถูกยกนะครับให้กลายเป็นหรือถูกพูดถึงมากนักนะครับมันยังเป็นเรื่องแบบ
อืม
เราจะเห็นว่าในแต่ละวันนะครับแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งนี้ทำให้นี่คือสิ่งที่ทำให้คสช.นะครับสามารถดำรงอยู่ได้นะฮะเพราะว่าถ้ามันเป็นวาระใดขึ้นมานะฮะอย่างกรณีประชามตินะครับหลายๆภาคส่วนเนี่ยมันก็จะมีการรวมตัวกันนะครับเพื่อเพื่อถกวาระนั้นเป็นพิเศษนะครับนั่นนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลามันมีการลงประชามติหรือ
อืม อืม
อะไรที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าประชาชนเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้มีบทบาทค่อนข้างมากนะ
ครับ อืมอืมครับมีใครในกลุ่มที่รู้สึกท้อแท้บ้างไหมครับกับการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาเพราะว่าดูเหมือนว่าจะยืดยาวเหลือเกินกับการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการ
ครับ ผมคิดว่าแต่ละคนก็คงมองอนาคตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนก็ยังคงนะครับที่จะตัดสินใจต่อสู้ต่อไปนะครับ
อือฮึ อืม
แน่นอนว่าความท้อแท้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนได้เสมอนะฮะเพียงแต่ว่าผมคิดว่าในภาพบวกอย่างหนึ่งก็คือว่าแม้หลายคนอาจจะท้อแท้นะฮะแต่ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนี้ในมุมหนึ่งมันทำให้คนที่ท้อแท้ก็กลับมาสู้ต่อได้เหมือนกันนะฮะ
อืม
เพราะยังมี ช่วงเวลาให้ต่อสู้อีกยาวนานนะฮะ
อือฮึ
คนที่ท้อแท้ก็สามารถที่จะกลับเข้ามาใหม่ได้นะฮะ
อืมครับแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาอยู่เพราะงั้นก็ต้องกลับไปเรียนหนังสืออะไรต่างๆอันนั้นก็เป็นภารกิจจำเป็นด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับก็ก็มีหลายคนที่มีมีภารกิจที่ คือแน่นอนว่าการต่อสู้มันก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าภารกิจส่วนตัวมันก็มีนะฮะ
อือฮึ อืม
บางคนเป็นนักศึกษาก็ยังต้องเคลื่อนไหวไม่ใช่เคลื่อนไหวสิต้องบอกว่าต่อสู้กับชีวิตของตัวเองนะครับ
<chuckles> อืมใช่ครับ
ในแง่นี้ก็ยังมีภาระเรื่องการเรียนการสอบอีกเยอะหลายคนนะครับ
อืม ครับครับมาสู่ประเด็นที่อยากจะฟังการวิเคราะห์ในวันนี้คิดว่า ความต้องการของพลเอกประยุทธ์จากคำถามสี่ข้อเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ฮะวิเคราะห์อย่างไรในในเรื่องของคำถามสี่ข้อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ผมยอมรับเหมือนกับที่พี่จอมเกริ่นเข้ารายการนะครับว่า
อืม อืม
ดูเหมือนคำถามสี่ข้อจะเป็นเรื่องที่เอาจริงเอาจังมากๆนะครับสำหรับรัฐบาลคสช.ซึ่งซึ่งตอนแรกผมคิดว่าหลายคนก็ไม่คิดว่าจะมีการเอาจริงเอาจังขนาดนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
อย่างไรก็ตามนะฮะ ผมคิดว่าถ้าเราดูจากวันแรกนะครับหลังจากที่มีการเปิดให้ประชาชนไปลงคำถามทั้งเอ่อลงคำตอบทั้งสี่ข้อของคำถามที่พลเอกประยุทธ์ได้ตั้งเอาไว้
ครับ
เราจะพบว่าคำถามจำนวนมากเนี่ยเป็นคำถามที่มีลักษณะของการเชียร์นะครับให้ให้คสช.อยู่ต่อนะครับ
อือฮึ อืม
แล้วก็ไม่สนับสนุนให้รัฐบาลเลือกตั้งนะครับ
ครับ
เข้ามานะครับก็พูดง่ายๆก็คืออยากการเลือกตั้งให้มีการเลื่อนเลือกตั้งนะครับเพื่อให้รัฐบาลของคสช.ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ต่อไปนะครับ
อืม อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าคนที่ไปตอบคำถามโดยมากนะครับผมย้ำว่าโดยมากว่าเป็นคนที่สนับสนุนคสช.มากกว่านะครับ
อืม
เพราะคนที่ไม่สนับสนุนคสช.ก็รู้สึกว่าการไปตอบคำถามตรงนี้ไม่ก่อประโยชน์อะไรให้กับพวกเขานะฮะพวกเขากลับรู้สึกด้วยซ้ำไปว่าการไปตอบคำถามที่จะต้องมีการแสดงบัตรประชาประจำตัวประชาชนก่อนตอบคำถามเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายต่อชีวิตนะครับ
อืม อืม
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในสายตาของประชาชนจำนวนไม่น้อยนะฮะเขารู้สึกว่ารัฐบาลของคสชรัฐบาลคสชที่นำโดยพลเอกประยุทธ์พร้อมที่จะคุกคามประชาชน
ครับ อือฮึ
คำตอบจำนวนมากจึงเป็นคำตอบที่มีลักษณะของการเชียร์คสช นะฮะให้อยู่ไปนะครับ
อืม
ถามว่าเมื่อเชียร์คสชแล้วผลมันคืออะไรนะถ้าเราไปดูตาม
ครับ อืม
ช่วงเวลาก่อนที่จะมีการ มีการตั้งคำถามนะครับเราจะพบว่ามีกระแสไม่น้อยนะฮะที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับแง่นี้ประชาชนจึงต้องมองหานะครับคนที่มีศักยภาพที่ประชาชนรู้สึกว่าเขา เขาที่จะเขาสามารถไว้ไว้วางใจนะครับฝากผีฝากไข้ฝากผีฝากไข้ได้นะครับเพื่อที่ว่า
อือฮึ
ได้คนที่มีลักษณะของการเป็นมืออาชีพ สามารถนำพาประเทศชาตินะครับ ให้ประชาชนกลับมามีเงินในกระเป๋าเพื่อ ดำรงชีพต่อไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการนะครับ
ครับ
แต่เมื่อคสช.ต้องการที่จะอยู่ต่อไปนะครับ จึงจำเป็นต้องหาแรงสนับสนุนนะครับ
อืม
สำหรับจากประชาชน ถึงแม้เราจะอยู่ในระบอบเผด็จการ แต่เราต้องยอมรับนะครับว่า ทุกภาคส่วนนะครับ ก็แสวงหาความชอบธรรมจากจุดนี้นะฮะ
อืม
ถึงที่สุดแล้วนะฮะคสช.เองก็ต้องพยายามหาความชอบธรรมจากประชาชนโดยอาศัยเสียงของประชาชนที่สนับสนุนตนเองนะครับ เพื่อให้ตัวเองสามารถนะครับ มีนะครับ ข้ออ้างหรือความชอบธรรมในการบอกว่า เห็นไหมล่ะ ประชาชนที่มาตอบคำถามจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการที่ให้พลเอกประยุทธ์นะครับ อยู่ต่อไปนะฮะให้คสช.อยู่ต่อไป
อืม คิดว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่ออย่างไรฮะเป็นนายกต่อไปมีพรรคการเมืองสนับสนุนให้เป็นนายกความต้องการจริงๆมันจะออกมาอีกรูปไหน
ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้หลายทางนะครับ
อืมใช่ครับ
อย่างไรก็ตามถ้าเกิดการเลือกตั้งปีหกหนึ่งจริงนะครับ ผมคิดว่ากลไกกลไกที่คสช.ได้วางเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะ สามารถที่จะทำให้คสช.เนี่ยหรือพวกพ้องนะฮะสามารถที่จะกลับเข้ามานะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของรัฐบาลที่เกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ
อืม
อาจจะเป็นในรูปของพรรคร่วมนะครับ หรืออาจจะเป็นที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกก็ได้นะครับ กลไกรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเหล่านี้นะฮะได้เปิดช่องให้คสช.นะครับ
อืม
สามารถเข้ามาได้ทั้งสิ้น
ครับถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งจะด้วยกลไกไหนก็แล้วแต่เนี่ยทางกลุ่มประชาธิปไตยใหม่จะ คิดอย่างไรและจะจะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไรไหมครับ
แน่นอนว่าจุดยืนของพวกเรามาโดยตลอดนะครับ คือการคือการปฏิเสธนะครับการ
อืม
อำนาจนอกระบบทุกรูปแบบนะครับ เราไม่เห็นด้วยนะครับ กับการที่คสช.นะฮะ จะเข้ามารัฐประหารแล้วก็ยึดอำนาจไปจากประชาชนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ
อืม
สิ่งที่พวกเรายึดมั่นที่สุดคือการต่อสู้อย่างสันติวิธีนะครับ เราคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมเรายังอยู่ในระบบ ที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าพวกเรายึดมั่นในสิ่งที่มันเป็นสันติวิธี และเราก็คงต้องโน้มน้าวให้ประชาชนนะครับ เห็นด้วยกับเราจำนวนมาก เมื่อประชาชนเห็นด้วยกับเรานะครับ
ครับ
การที่คสช.จะดำรงต่อไปซึ่งอำนาจเนี่ยมันก็ยาก แต่วันนี้นะฮะเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่า มันยังเกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชนจำนวนมาก
อืม
ซึ่งการแตกแยกตรงนี้มันเกิดโอกาสนะครับ ให้อำนาจนอกระบบเข้ามาได้
อืม
ดังนั้นตราบใดก็ตามที่อำนาจนอกระบบนะครับ ยังยัง ยังสามารถแสวงหาจากความแตกแยกตรงนี้นะฮะ
อือฮึ
พวกผมเองก็คงจะทำอะไรได้ไม่มากนัก
ครับ
นะครับจะทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยพ้นไปจากอำนาจได้ตราบใดที่ประชาชนนะฮะ
อืม อืม
ไม่นะครับ สามารถรวมตัวกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ต่อต้านอำนาจระบบนี้นะฮะ
อือฮึ อืม ครับ จะมีธรรมาภิบาลมากพอไหมครับรัฐบาลหน้าตามกติกาใหม่ของคสชอันนี้ฮะ
จริงๆเรื่องธรรมาภิบาลนะถ้าเราดูจากคำถามของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถสรุปจากคำถามได้ก็คือพลเอกประยุทธ์มองว่ารัฐบาลของตัวเองมีธรรมาภิบาลมากกว่ารัฐบาลมาการเลือกตั้งแน่ๆนะฮะ
อืม
เพราะว่าเวลาเราตั้งคำถามว่ารัฐบาลเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมี ธรรมาภิบาลไหมนะฮะซึ่งคำถามนั่นคือคำถามข้อแรกนะฮะ
อือฮึ
มันหมายความว่าพลเอกประยุทธ์กำลังบอกว่ารัฐบาลตัวเองนะฮะมีมีธรรมาภิบาลมากกว่านะครับ
อืม
ซึ่งไอ้คำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยหลายคนอาจจะงงนะฮะว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ จริงๆธรรมาภิบาลมันมีหลายหลายหลายข้อมากนะครับ
อือฮึ
บางช่วงบางส่วนก็คือการหนึ่งในหลักการของธรรมาภิบาลก็คือการตรวจสอบได้นะครับการเปิดเผยการโปร่งใสนะครับการกระจายอำนาจนะฮะ
อืม
รวมถึงนะฮะหลักของการมีส่วนร่วมนะครับหลักยุติธรรม
อือฮึ
และมีอีกอีกหลายข้อนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งของหลักธรรมาภิบาลแต่ว่าถ้าเราเอาหลักธรรมาภิบาลมาดูทีละข้อทีละข้อนะฮะ เราจะพบว่าคสช.เองก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุหลักธรรมาภิบาลที่คสช.พยายามจะบอกด้วยซ้ำไปว่า ตัวเองเนี่ยมีธรรมาภิบาลมากกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก่อนหน้านี้
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะคือ คือรัฐบาลเนี่ย ในอนาคตเนี่ยมันจะมีธรรมาภิบาลหรือเปล่านะฮะมันอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่า รัฐบาลเนี่ยตราบใดที่ยังอยู่ในหูในตาของประชาชนประชาชนสามารถที่จะ ให้คุณให้โทษรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้นะฮะ ถ้ารัฐบาลไม่มีธรรมาภิบาลนะครับผมคิดว่าประชาชนก็สามารถที่จะใช้ดุลพินิจของตัวเองนะฮะ
อือฮึ
ในการตัดสินรัฐบาลเหล่านั้นได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม อือฮึ
อย่างไรก็ตามนะฮะถ้าเกิดว่าเราห่วงเรื่องรัฐบาลอนาคตว่าจะมีธรรมาภิบาลไหมนะฮะ เราต้องไม่ลืมว่ารัฐธรรมนูญของคสช.ที่ออกแบบเอาไว้เนี่ย ซึ่งคสช.การันตีนะครับว่า เป็นรัฐธรรมนูญนะฮะที่พยายามเอาคนที่ไม่ดีนะครับออกไปให้มาก
อือฮึ
นะฮะ ในแง่นี้เองถ้าในอนาคตเรายังมีรัฐบาลที่ไม่มีธรรมาภิบาลอยู่อีกนะครับ มันก็อาจจะหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐบาลจะมีธรรมาภิบาลหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วหรือเปล่าเพราะนั่นหมายองค์กรที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระเนี่ย
อือฮึ ครับ
ก็อาจจะไม่มีธรรมาภิบาลด้วยนะครับ
อือฮึอืม
นั่นหมายถึงความล้มเหลวของขององค์กรเหล่านี้นะฮะ
อือฮึครับ
ผมไม่เชื่อว่าองค์กรที่มาจากการแต่งตั้งเหล่านี้นะฮะซึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดสืบทอดอำนาจนะฮะ จะมีธรรมาภิบาลมากกว่า
อืม
มากกว่ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง
อืม
นะฮะ
ครับ
เราต้องไม่ลืมว่าองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรนะครับที่มาจากการแต่งตั้งโดยคนไม่กี่คนนะครับ สื่อนะฮะสื่อมวลชนนะฮะไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
อือฮึ
องค์กรเหล่านี้แล้วนำข้อมูลข่าวสารที่ได้นะฮะไปเผยแพร่ประชาชนสามารถที่จะตัดสินใจได้
อือฮึ
แต่ว่าเวลาเราเลือก นักการเมืองนะฮะเข้าไปสู่ รัฐสภานะฮะแล้วก็ มีการเลือกตั้งรัฐบาลขึ้นมา เราได้ใช้ดุลพินิจของประชาชนผ่านข้อมูลข่าวสารผ่านข้อเท็จจริงนะฮะบางคนก็ใกล้ชิดกับสสคนนั้นคนนี้นะฮะซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็สามารถที่จะมีดุลพินิจได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรนะฮะ
อืม
สมควรหรือเปล่าที่จะเป็นผู้แทนของแต่ของตัวเองหรือไม่นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแค่นี้นะฮะผมคิดว่าในอนาคตถ้าเราจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างน้อยๆรัฐบาลเหล่านี้เนี่ยจะมีความชอบธรรมแน่ๆผ่านสวรรค์ของประชาชน
อือฮึ อืมครับครับมีคนกังวลมากว่าเอ่อกติกาของคสชที่ตั้งขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญใหม่ในการที่จะได้นักการเมืองเข้ามาเนี่ยไม่อาจที่จะ
นะฮะ
แก้ปัญหาหรือว่าไม่อาจที่จะสกัดกั้นนักการเมืองเลวๆเข้ามาอีกได้มีการกังวลกันว่าสุดท้ายแล้วก็จะได้นักการเมืองเลวๆเข้ามาอีกคิดอย่างไรกับเรื่องของการพูดถึงเรื่องนักการเมืองเลวๆแล้วก็ จะเข้ามาสร้างปัญหาอีกแล้วก็เป็นข้อกังวลที่คสชเองก็กังวลด้วยเหมือนกัน กติกาใหม่จะสกัดกั้นได้ไหมฮะนักการเมืองเร็วๆเนี่ย
ตอนที่ผ่านมานะฮะคสช.รวมถึงทาง ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับได้มีการพูดหลายครั้งมากนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับ
อืม
ตอนนี้เราเพิ่งบังคับใช้รัฐธรรมนูญมาได้ไม่นานใช่ไหมฮะ เราก็มีการพูดเรื่องนี้แล้วแสดงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะล้มเหลว
อืม
โดยใช้เวลาเพียงแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นนะฮะ
อืม
แสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม
คือคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย จุดขายสำคัญคือการปราบโกงถ้าปราบไม่ได้ก็แสดงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเฟลมันล้มเหลวนะฮะเราใช้เงินภาษีของประชาชนจำนวนมากไปกับการให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะฮะได้ร่างรัฐธรรมนูญที่ควรจะมีคุณภาพแต่ตอนนี้แค่สองเดือนนะฮะก็มีข้อครหาแล้วว่า
อืม อืม
มันอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้
อืม
ซึ่งข้อครหานี้นะฮะผมคิดว่าก็ไม่ใช่ใครนะฮะที่ออกมาตั้ง ตั้งคำถามหรือตั้งหรือสร้างความน่าสงสัยนะฮะก็คือพลเอกประยุทธ์นะฮะ
อืม
การที่พลเอกประยุทธ์ประยุทธ์ตั้งคำถามสี่ข้อนี้ก็แสดงให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์ไม่เชื่อมั่นแม้กระทั่ง มรดกที่ตัวเองได้สร้างเอาไว้
อืม
เราลองคิดถ้าเราคือนายจ้างแล้วเราจ้างใครสักคนทำงานนะฮะ พลเอกประยุทธ์นะฮะคือความล้มเหลวนะฮะของการใช้เงินภาษีนะฮะอย่างไม่คุ้มค่าที่สุดนะฮะอันนี้อันที่หนึ่ง
อืม ครับ
อันที่สองในเรื่องของนักการเมืองเลวนะฮะมันผมสังเกตว่านักการเมืองเลวมันมักจะมา ปรากฏโดยโดยคนที่ที่ไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนมากนักนะครับ
อืม
จริงๆแล้วนะฮะในในความเห็นผมนะฮะนักการเมืองคือคนที่เล่นการเมืองนะครับไม่จำกัดที่จะต้องเป็นคนที่มาจากพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ครับ
ไม่จำกัด คนคือมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนสังกัดพรรคการเมืองก็ได้นะฮะ นักการเมืองเป็นใครก็ได้นะครับที่เข้าสู่การเมืองนะฮะแล้วพยายามใช้อำนาจซึ่งมันสัมพันธ์กับ กับอำนาจสาธารณะนะฮะอำนาจที่เป็นของประชาชนนะฮะ ผมคิดว่าคนเหล่านี้คือนักการเมืองหมด
อืม
ตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้านักการเมืองเลวนะฮะถ้าเราพูดว่านักการเมืองทุกคนเลวนะฮะวันนี้เราต้องยอมรับว่าหรือหมายความรวมถึงไปด้วยว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรนะฮะ
อืม
หรือว่าอาจารย์มีชัยนะก็ล้วนที่จะเป็นนักการเมืองทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
นักการเมืองเลวคนอื่นๆเหล่านี้นะฮะที่อยู่ในอำนาจวันนี้ที่ปกครองบ้านเมืองวันนี้ก็ล้วนจะเลวทั้งสิ้น
อืม
แน่นอนว่า เรื่องคนดีคนเลวนะฮะมันมีกันทุกในในความเห็นผมมันมีกันทุกวงการทุกอาชีพนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าถึงที่สุดนะฮะผมคิดว่าเรื่องนักการเมืองเลวเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อืม
เราไม่ควรเปิดระบบเราไม่ควรสร้างระบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้คนนะฮะ ที่เราคิดว่าโอ้เขาเป็นคนดีแล้วให้เขาให้เขามีอิสระทำอะไรก็ได้ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้อันตราย
อืม อืม
สิ่งที่เราทำก็คือเราจะทำออกแบบระบบอย่างไร ให้คนไม่ว่าคนดีหรือคนเลวนะฮะเมื่อเข้าไปอยู่ในระบบนี้
อืม
สามารถที่จะต้องประพฤติตนนะฮะเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลว
อืม
นี่ต่างหากคือจุดสำคัญของระบบที่ดีนะฮะ
อืม
จะทำอย่างไรนะฮะให้ทหารนะฮะได้รู้จักที่จะทำหน้าที่ของตัวเองเสียทีนะฮะ
ครับ
และเราจะทำอย่างไรนะฮะที่จะทำให้ทหารนะฮะเชื่อมั่นต่อระบอบการปกครองนะฮะ ที่เราว่ากันว่าเป็นระบอบการปกครองที่เคารพต่อประชาชนมากที่สุด
อืมครับ
ครับเพราะฉะนั้น ตราบใดที่ทหารนะฮะยังรู้สึกว่าตัวเองสามารถที่จะทำรัฐประหารได้นะครับเราไม่ได้มีปัญหาแค่ในเรื่องของการสร้างกลไกทางการเมืองที่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่เรากำลังมีปัญหาอีกอันหนึ่งคือปัญหาในเรื่องของการศึกษาของทหาร
อืม
ซึ่งมาสะท้อนถึงความเข้าใจหรือการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีของตัวเอง
อืม
นะครับต่อระบบการปกครองที่ที่คนไทยนะครับได้เขารู้สึกว่า
อืม ครับ
มันคือระบบการปกครองที่มันเคารพต่อเขามากที่สุดแล้วนะฮะ
อืม ครับเรื่องการ set zero กกตแล้วก็องค์กรอิสระบางองค์กรเนี่ยอันนี้จะเป็น เหตุผลที่จะนำไปสู่การเลือกการเลื่อนการเลือกตั้งมันก็มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันไหมฮะ
มีความเป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้เพราะว่าถ้าไม่มีกกตเราก็ไม่รู้จะเลือกตั้งยังไงเหมือนกัน
อืมครับ
นะฮะ จริงๆมันมันมีช่องทางให้เลือกตั้งนะครับต่อให้ไม่มีกกตก็ตามแต่ว่าผมก็เชื่อว่าถึงที่สุดนะฮะ
อืม
ก็จะมีการอ้างเหตุอะไรบางอย่างนะครับในการเลื่อนได้นะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นผมผมคิดว่าเรื่องการ set zero มันมีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าผมให้น้ำหนักไปกับการ การเช็คบิลกันเองมากกว่านะครับผม
มีคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ตัวประธานกปปสก็บอกว่าถ้าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมก็จะไม่ควรจะให้มีการเลือกอะไรเงี้ย การเลือกตั้งครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นจะมีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมไหมฮะ
งั้นอาจจะต้องถามกลับไปอย่างที่คุณสุเทพนะครับว่าที่ผ่านมาคุณสุเทพเองก็เป็นนักการเมืองนะฮะ
อืม
ที่ผ่านสนามเลือกตั้งมาเยอะมากนะครับ ถ้าที่ผ่านมามันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแสดงว่าที่ผ่านมาของคุณสุเทพคุณสุเทพโกงเลือกตั้งเหรอฮะ
อืม
คือคุณสุเทพเองเขาก็เป็นคนที่
อยู่ในวงการเมืองมานานมาก
ชนะ ชนะเลือกตั้งหลายครั้งนะฮะ
อืม
เฉพาะคุณคุณสุเทพนะครับผมไม่ได้หมายความรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
อืมใช่ครับ
เฉพาะคุณสุเทพชนะเลือกตั้งหลายครั้งนะครับแล้วก็ถ้าที่ผ่านมาการเลือกตั้งมันมีปัญหานะครับแสดงว่าคุณสุเทพ
อืม
ที่ผ่านมา เข้าสู่ระบบรัฐสภาเนี่ยได้ยังไงนะฮะมีการโกงเลือกตั้งหรือเปล่านะครับในพื้นที่ของคุณสุเทพครับ
อืม อืม อืม
เวลาเราอธิบายว่า อีกฝั่งหนึ่งโกงเลือกตั้งนะฮะ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองด้วยนะครับว่าเราเราโกงเลือกตั้งด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม อืมครับ
ไม่ใช่ จำตำหนิแต่คนอื่นนะครับ
อืม
คือถึงที่สุดผมคิดว่า อย่างที่ผมผมเรียนไปครับว่าในอนาคตนะครับแน่นอนว่า ถ้าถ้า ถ้าอย่างไรเสียนะครับผมคิดว่าผมเชื่อมั่นในเสียงของประชาชนและผมคิดว่าเสียงของประชาชนเนี่ยเป็นผู้กำหนดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับ อืม อืม
เราจะได้นักการเมืองนะครับ อย่างไรนะฮะมันขึ้นอยู่กับประชาชน
อืม
ผมคิดว่าระบบการเลือกตั้งนะครับที่ถูกกำหนดขึ้นใหม่นะครับ ก็ให้เป็นเรื่องของเวลานะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ครับแต่น่าเศร้านะที่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวร่างรัฐธรรมนูญไม่ใช่ตัวร่างสิตัวรัฐธรรมนูญอันใหม่นะฮะที่ที่ได้ประกาศใช้ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งผ่านมาแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นนะฮะกลับแสดงออกถึงความไม่เชื่อมั่นนะครับถึงรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
ตัวเองที่ได้ร่างขึ้นด้วยซ้ำ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถึงที่สุดเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในหลายๆสิ่งนะครับ
อืม อืมครับ